BC Event Rental สวัสดีครับ หน้าร้อนเนี้ยจัดเต็มกับโปรโมชั่นสุดฮอต เย็นถึงใจ ไม่ว่าจะงานเล็กงานใหญ่แค่ไหน ท่านไม่ต้องกลัวเรื่องอากาศร้อนอีกต่อไป ด้วยบริการแอร์เช่า ต้องการจัดงานใหญ่ นึกถึงเต็นท์ติดแอร์ หรือจะเป็นพัดลมไอน้ำก็มีพัดลมไอเย็นถึงใจ <laughs> ต้องการจัดงานสบาย นึกถึงเรา บี ซี Event Rental บริการด้วยใจ ยินดีให้บริการ